ครับสวัสดีครับผม สมาชิกชมรมนักผลิตสองศูนย์หนึ่งห้า นะกับผมประเสริฐ ก่อเกียรติรมหรือว่าเฮียเก้านะซึ่งเป็นเลขาของทางชมรมนักธุรกิจนะ วันนี้วันที่ ยี่สิบสาม เดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสิบห้า นะครับผม เราก็มาเจอกันอีกแล้วนะ จากที่เดือนที่แล้วนะครับเราก็ได้เจอกันนะครับผมวันนี้เนี่ย งานนะครับซึ่งเป็นการกินประจำเดือนกันเนี่ย จะมีความสนุก ความเฮฮา มากน้อยขนาดไหน สมาชิกเนี่ยจะมากันมากน้อยแค่ไหนอย่างไร มีความสนุกไหม นะครับผมอาหารการกินเป็นอย่างไร ไม่ได้ชอบสุราแต่ชอบบรรยากาศของการร่ำสุรา นะขณะเดียวกันเรามาเจอกันเราได้มาคุยกันมาทักทายมาถามสารทุกข์สุขดิบด้วยกันมาคุยมาหัวเราะด้วยกัน นั่นคือบรรยากาศที่ ชมรมนักกิจสร้างสรรค์สองศูนย์หนึ่งห้าต้องการถึงมีคำขวัญที่ว่านะครับสโลแกนของชมรมกลุ่มเรา รักสามัคคีคือพลัง วันที่ สิบ สิบเอ็ด เดือนธันวาเราจะมีการจัดแรลลี่ของชมรมใช้คำว่า Family Rally นะของชมรมนักกิจสร้างสรรค์ บรรยากาศของการเล่นแรลลี่ เป็นแบบไหนอย่างไร นะครับผมซึ่งผมก็จะได้มา บอกในนี้ด้วยนะครับผม เดี๋ยวตามเขาไปเลยนะครับผมบรรยากาศของค่ำคืนนี้นะครับผมตามเลยครับตามมาเลยครับผมท่านทนายครับ
ครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ วาระของเทศกาลต้อนรับทุกท่าน ปลายฝนต้นหนาวครับ ครับวันนี้นะครับ ในนามของ ชมรมนักธุรกิจสร้างสรรค์สองศูนย์หนึ่งห้านะครับนำทุกท่านเข้าสู่ บรรยากาศของความสนุกสนานณที่ทรงโภชนาแห่งนี้นะครับนักธุรกิจสร้างสรรค์ของพวกเราทุกท่านเนี่ยนะครับถือว่าเป็นหนึ่งเดียวในเรื่องของการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันและกันนะครับนี่ครับ
ครับ ขอกล่าวคำสวัสดีทุกท่าน ครับขอ ขอบคุณท่าน สมาชิกกิตติมศักดิ์ท่านประธานกิตติมศักดิ์และสมาชิก คณะกรรมการชมรมนักธุรกิจสร้างสรรค์และเพื่อนๆทุกท่านผม เป็นประธานผ่านพ้นวันนี้ท่านวิพงศ์ติดภารกิจให้ผมมาทำการเปิดงานแทนก็ ก็วันนี้ต้องขอขอบคุณ เพื่อนสมาชิกและ คณะกรรมการทุกท่านและผู้มีเกียรติทุกท่านก็ ผมก็ ขอเปิดเปิดงานณที่นี้เวลานี้นะครับก็เดี๋ยวคอยท่านวิพงศ์มาอีกครั้งผมขอเปิดงานขอบคุณมากครับขอให้สุขท่านทุกท่านสุขภาพแข็งแรงเฮงๆเลยทุกท่านครับครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับก็ขอเรียนเชิญนะครับสมาชิกชมรมนักธุรกิจสร้างสรรค์ทุกท่านนะครับพอดี ผมนะฮะและครอบครัวก็จะมีงานมงคลนะครับ เป็นงานมงคลสมรสนะฮะบุตรสาวนะครับ ที่โรงแรมแกรนด์ไฮแอทเอราวัณนะครับสี่แยกราชประสงค์นะครับวันที่สิบแปดธันวาคมสองห้าหกห้านะครับ สิบแปดจุดศูนย์ศูนย์ น.นะครับก็เรียนเชิญสมาชิกทุกท่านนะครับไปร่วมงานแสดงความยินดีนะครับพอดี ว่าที่ลูกเขยนะครับ ตอนนี้ดำรงตำแหน่งใหม่นี้นะฮะก็ พลตำรวจตรีปิยะนันท์โตสกุลวงศ์นะครับผู้บังคับการตรวจคนเข้าเมืองหนึ่งนะครับก็ดูแล คนต่างด้าวนะครับในกรุงเทพทั้งหมดนะครับถ้าท่านไหนมีปัญหาอะไรก็เรียนเชิญนะครับนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับท่านอย่าลืมนะครับสิบแปดธันวาคมสองห้าหกห้านะครับเรามีนัดกันนะครับก็เรียนเชิญนะครับไปร่วมแสดงความยินดีกันนะครับขอบคุณท่านทนายพงษ์แล้วก็เฮียก้าวมากให้โอกาสขึ้นมาครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ครับก็ขอแสดงความยินดีกับเฮีย ผมปีนี้เนี่ยเราก็จะมีกิจกรรมสัญจรเกี่ยวกับแรลลี่นะครับผมแล้วก็จะทำ ซี เอส อาร์ นะไปมอบของให้กับเด็กนักเรียน
ครับ
นะที่จังหวัดกาญจนบุรี นะเราก็จะมีการไปมอบของไอ้คันว่าจะไปมอบของเปล่าๆมันก็จะไม่สนุกนะครับผม
ครับ ครับ
ก็เลยเราก็ทำเป็นแรลลี่นะเพื่อให้ทุกท่านเนี่ยนะฮะ เอ่อเป็นการเป็นเราเรียกว่า Family Rally
ครับ
ครับ คืออย่างนี้ครับอ่าสมาชิกของเราเนี่ยเราจะเสียแค่หัวละพันเก้าร้อยบาทครับ หัวละ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะครับ ที่เราจะไปแรลลี่ด้วยกัน แล้วก็ไปพักรับประทานอาหารที่โรงแรมเฟลิกใช่ไหมเฮีย
ใช่ครับผม
เฟลิกนะอ่าโอเค
ครับ
จุดหมายปลายทางของเราคือโรงแรมเฟลิก แต่อย่างนี้ครับนิดนึงครับพี่น้องครับ คือท่านประธานของพวกเรานะครับ ท่านอยากให้พวกเราเป็น unity ครับ ท่านก็เลยจัดทำในเรื่องของเสื้อ นี่ครับเสื้อครับ สวยมากฮะ คืออย่างนี้ครับ แนะนำนิดนึงนะครับ ท่านใดที่ยังไม่ได้ลงชื่อ จะไม่ได้เสื้อนะครับ เพราะเราจะไม่รู้นะครับว่าท่านใดจะรับไหมไซส์อะไรยังไงนะครับ
ค่ะตอนนี้ขณะนี้เฮียอีทของเราก็ ทำหน้าที่เป็นนายแบบนะคะ
ครับเฮียเตยครับให้เกียรติยืน
อ่าโอเค
เอ่ อ
เฮียหันหลังหน่อยหันหลังหันหลังแล้วเท้าเอวอ่า นะคะ
อ่านะครับโอ้โห
ถ่ายหน้าหลังนะคะโอเค สมเป็นนายแบบจริงๆต้องขอเชิญเฮียคุณน้องเลยค่ะ
กับพี่น้อง สมาชิก ชมรม นักธุรกิจ สร้างสรรค์ หนึ่งห้าที่เคารพทุกท่านนะครับ คือที่ผม ขออนุญาต ขึ้นมาในวันนี้ก็คือ เอ่อผม รับผิดชอบ จากอาจารย์เจรียง ซึ่งเป็นเจ้าของ เอ่อ โรงพยาบาลบางประกอบในเครือบางประกอบทั้งหมดรวมไปถึง ปิยเวชด้วยนะครับ ผมก็จะทำเมโมเสนอว่า ในแต่ละชมรมที่ผมรับผิดชอบอยู่ในสิบสี่ชมรม ผมก็ ขอ เบิก เพื่อที่จะเอาเงินมาสนับสนุน กับชมรม ทุกชมรมสิบสี่ชมรมที่ผมจะต้องไปที่ผมจะต้อง อรับผิดชอบเนี่ย ชมรมละ หนึ่งหมื่น บาท แล้วก็พร้อมกับ บัตร check up หรือบัตรตรวจสุขภาพ ฉบับละ สี่พัน บาท หกใบ Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. ครับวันนี้ ซึ่งเป็นวัน คล้ายเดือนเกิดของสมาชิก อของ อ ธุรกิจสร้างสรรค์นะครับ
ในโอกาสที่เดือนพฤศจิกายนเนี่ยฮะ เป็นเดือนคล้ายเดือนเกิดของคุณสทัศน์อุทัยรัตน์นิธิกุลถูกไหมฮะ ก็คุณพงษ์วิสุทธิ์
ทนายคง
คุณนันทนา
อยู่ข้างล่างแล้ว
สุเมธวดี คุณวีรพงษ์เขตดำรงพาณิชย์ และคุณธเนศจันทิมากรกุลเอาไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ชื่อวีรพงษ์เขต
ฝนฟ้าก็ตกแล้วไม่ไม่กลับบ้านแล้ว
อันนี้นายกสมาคม นักวิ่งแห่งประเทศไทยแล้วตอนนี้
พวกเราในนามชมรมนักธุรกิจสร้างสรรค์นะฮะสองศูนย์หนึ่งห้า
อ้าวเห็นไหม
อาจจะไม่ด้วยเหรอ
เฮีย
มาแล้วมึง คุณสุทธิชัย
สิทธิชัยศรีธีรทรัพย์ครับ
ศรีสิริทรัพย์โอเค พวกเราก็รวมจิตรวมใจกันนะน้อมนำ อำนาจแห่งคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่เป็นที่เคารพสักการะของท่านที่เกิดในเดือน พฤศจิกายนพศไม่ต้องกล่าวถึงนะฮะเพราะกล่าวถึงจะยุ่ง ก็ขอให้ท่านทั้งหลายนะครับที่เกิดในเดือนนี้ในหลายปีที่แล้วนะฮะ ประสบแต่ความสุขความเจริญนะครับมีความเจริญงอกงามไพบูลย์ในชีวิตส่วนตัวและหน้าที่การงานขอให้สุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงจิตใจสดชื่นแจ่มใสเบิกบานนะครับ ปราศจากโรคาพยาธิและอุบัติภัยทั้งปวงท่านจะเดินทางไปไหนให้ปลอดภัยทุกที่ทุกทางทุกกาลเวลา จะประกอบกิจการใดให้ประสบความสำเร็จสูงสุดนะครับเป็นที่รักของทุกคนและ ร่ำรวยเงินทองตลอดกาลนานครับ
ไทย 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 ไทยใจไทย เพลงว่าไปดิ โอ้ อ่ะมีเพลงอะไรต่อ
เกิดมาเป็นคน อดทนเถอะเรา อย่ามัวซ้ำเศร้าทุกคนเราทนมัน อย่าเอาเลยสนุกยังเคยแล้วและเป็นเช่นกัน ปล่อยไปตามบุญ และกรรมดา อย่ามัวซ้ำเศร้ายิ้มสู้ไม่เป็นไร เชิญตามรักด้วยเบิกบานดวงใจ ทำให้ใจ สุขกันเธอดีอย่ามัวรีรอ อย่ามัวยิ้มที่พอใจชื่น
เอาต่อไปเป็นสาวร้องแล้วเต้นให้สุดขีด
แมงโบพาจิตเมืองบ้าน มาบันเทิงสุรา สนุกสนานทุกทางใจชื่นชม อยากจะฟังเสียงเพลงให้ใจคืนเคยให้ดัง บอกให้ฟังสักคำตัวฉันจะทำทันใด จงลืมความทุกข์ตัวเอง มาฟังเพลงของดวงใจ เพลงจะพาอารมณ์ไป สู่สุขใจและแบบหัวใจจ้า ลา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  ลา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 